ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มากับช่อง Fox game ค่ะเมียวและในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Anime Defender กันค่ะ ก่อนที่จะไปดูอย่ากดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้ากันแล้วไปดูกันเลย ก็ใน map นี้นะคะเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะ มาใหม่เลยนะคะเพิ่งเปิดน่าจะมานานแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่เลยนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะคะ ในนี้เราก็จะมาเล่นโหมด Story นะคะทุกคน ก็เราได้ทำการไปสุ่มตัวมาแล้วนะคะ ก็จะได้ตัว เดี๋ยวนะคะ ก็จะได้ตัวหายากตัว Epic นะคะ แล้วก็ ตัว Legendary แล้วก็เป็น Shiny ด้วยนะคะ ก็ดวงดีมากๆเลย นะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็เราได้ทำการเล่นไปแล้วนะคะหนึ่ง อันเนาะหนึ่งโลกนะ ก็ได้เคลียร์ไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นอันนี้นะคะ บทที่1ปกตินะคะ ยืนยันไปเลย แล้วก็กดสตาร์ทเลย นะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ skip ต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เราก็จะ ค่อยวางตัวไซบอร์ก นะ ตัวไซบอร์กมาละ เนี่ยค่ะตัวไซบอร์กก็ใช้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่า มันเรียกว่าอะไรอะ อีโวใช่ไหม อีโวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ พวกของนะคะไป อีโวตัวนี้นะคะมันจะได้เก่งขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า อีโวยังไงนะคะทุกคน มีประมาณ 15 เวฟนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เทียบกับพวก Toilet กับ All Star นะคะ All Star มี 15 เหมือนกันเนาะ แต่ว่า All Star ก็จะแบบสไตล์น่าเบื่อมาก สำหรับใครที่เล่น All Star จะรู้ดีนะคะ ก็จริงๆเราก็เคยเล่น All Star นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ไม่เล่นแล้วเพราะมันไม่สนุก ประมาณนั้นนะคะ คือวางตัวนี้ตัวเดียวน่าจะแบกได้ถึงเวฟ 14 เลยนะคะ เวฟ 14 นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะอัพตัวนี้ให้เต็มเลยนะคะ ในวันนี้เราก็จะเล่นแค่ประมาณ 1 อันก่อนนะคะ เราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ตาหนึ่งก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาเล่นต่อ นะคะ เดี๋ยวเราจะกด auto skip ด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า auto skip เนี่ยกดยังไงนะคะ กดไปที่จุด3จุดตรงนี้นะคะแล้ว เดี๋ยวกลับล็อบบี้กันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ได้เพชรมาแล้วนะคะ เราก็จะไปสุ่ม summon กันนะ สุ่มตัวละครเผื่อจะได้ mythic กับเขาบ้าง สีฟ้า โอ้โห เกลือสุดๆ ก็ปิดคลิปเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย